เอา สวยไหมคะ อยู่ไร่ปอเทืองค่ะ บ้านยังเตี้ยนะคะ เอฟ ซี สวยมากๆเลยเดินดูดูทางเขาเดินนะ เอฟ ซี ทางเขามาเซลฟี่ในป่า เขาก็เอาฟางมาปูให้ด้วยนะ โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ยเอาฟางมาปูให้ แล้วคนก็เข้ามามาเซลฟี่ใน <laughs> ในสวนดอกไม้สวยๆนะ เอฟ ซี ไร่ปอเทืองบ้านยังเตี้ยจ้า ตื่นมาแต่เช้าเพราะว่า ว่าจะมาเอาตะวันตะวันกำลังขึ้นแล้วนู้นนู่นนู่นตะวันขึ้นแล้ว พี่น้องนู่นโรงเรียนอยู่ตรงนู้นนะคะไปผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาเด้ออยู่บ้านนักเตี้ยเด้อจ้าหน้าก็จะดำจักหน่อยนึงนะ <laughs> มันแต่สาวโพดตะเวนบ้านขึ้น อยู่กับสมรชาแนลค่ะ ปอเทือง งามเด้อพี่น้องปูนตะเวนขึ้นแล้ว แสงอาทิตย์กำลังสอดส่องมาแล้ว โอ้ขึ้นสายเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นสายแห้ง โอ้ เดี๋ยวสิภาพบันนี้กับสิบออ่ายายก็จะเห็นน้อยนะ เอฟ ซี จะให้ดูตะวัน แสงอาทิตย์กำลังมานะคะ เอฟ ซี เห็นบ่เห็นแสงอาทิตย์บ่ต่างมากนี่คือบ่เห็นตะเวนพี่น้อง อืม จะเอาแสงอาทิตย์หน่อยบ่เห็นซ้ำแสงอาทิตย์ส่องสางสายตา อยู่กับสมรชาแนลนะคะพี่น้อง หนาวเด้อข่อยใส่ถุงมือเพราะว่ามันหนาวมือเย็น มือเย็นมากเลย พี่น้องเอ้ย สวยงาม ถ่ายแบบไหนวะมันสวยๆยายก็บ่เข้าใจ เออ ถ่ายจั่งซี่เนาะ โอ้ ตะวันขึ้นมาแล้ว อยู่ปอเทืองนะคะ เอฟ ซี ไร่ปอเทืองนะคะ สวยมากๆ โผล่ขึ้นมาแล้ว ตะวันโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ตะวันโผล่ขึ้นมาแล้ว ไร่ปอเทืองจ้า เป็นไดพี่น้องงามบ่ ยายอุตส่าห์ลงทุนมาแต่เช้าเด้นี่ ย่านตื่นบ่ทันกับพองนั่น พระ อันมันคือบ่กลมๆแม่พี่น้องมันค่าเมฆบ่ สงสัยมันบังเมฆเนาะมันก็เลยไม่กลม พระอาทิตย์บ่บ่บ่กลมเด้อพี่น้องมันมันมันบังเมฆ มันไม่ไม่ไม่เป็นรูปวงกลมเลยนะคะ มันบ่เป็นทรงวงกลม สวยงาม มันไม่กลมให้เลยมันบังเมฆ มันไม่โผล่แบบว่าลูกใหญ่ๆขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะมันเป็นก้อนเมฆแบบบังมากนะคะ เอฟ ซี มันบัง มันบังเด้อพี่น้อง อืม ก้อนเมฆ ขึ้นมามัน มันเลยไม่ค่อยสวยเนาะ รถก็แล่นตลอดเวลานะ เพราะว่าทางนี้มันไปสังขะ ไปสังขะได้ไปอุบลได้ไปศรีสะเกษได้ไปได้หลายทางนะบ้านยายอะ่ะ ไปศรีสะเกษได้ไปอุบลได้ไปได้หลายที่นะคะ เอฟ ซี มาคอยเบิ่งพระจันทร์พระอาทิตย์ โอ้โหสวยมาก คุณมาห้องเห็ดหยังหลายแถะกับกาบกับกาบ มันคล้ายๆดอกสโหนแต่มันไม่ใช่ดอกสโหนนะ เอฟ ซี แต่มันคล้ายๆดอกสโหน สวยงามนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ถ่ายแบบไหนให้มันงามข่อยกับฮูคือกันเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพระอาทิตย์ขึ้นแต่มันไม่เป็นลูกกลมๆนะคะ เอฟ ซี มันเป็นเมฆเมฆบังนะ เมฆบังพระอาทิตย์มันก็เลยไม่สวย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลเด้อพามาอาทิตย์ เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นจนว่าบักสูงแล้วนี่มันบักกลมให้เลยเอา สวยไหมคะ อยู่ไร่ปอเทืองค่ะ บ้านยังเตี้ยนะคะ เอฟ ซี สวยมากๆเลยเดินดูดูทางเขาเดินนะ เอฟ ซี ทางเขามาเซลฟี่ในป่า เขาก็เอาฟางมาปูให้ด้วยนะ โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ยเอาฟางมาปูให้ แล้วคนก็เข้ามามาเซลฟี่ใน <laughs> ในสวนดอกไม้สวยๆนะ เอฟ ซี ไร่ปอเทืองบ้านยังเตี้ยจ้า ตื่นมาแต่เช้าเพราะว่า ว่าจะมาเอาตะวันตะวันกำลังขึ้นแล้วนู้นนู่นนู่นตะวันขึ้นแล้ว พี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นเด้อนั่นนั่นนั่นตะเวนขึ้นแล้ว ยายจะมาถ่ายเอาตะวันนั่นแหละยายถึงมานะคะ ไร่ปอเทืองค่ะ สิมาถ่ายตะเวนกันเลยมา ตะเวนกำลังขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องนี่ก็หนทางเนาะ อันนี้ก็ไปบ้านยังเตี้ยนะคะ เอฟ ซี ทางนี้ก็ไปบ้านยังเตี้ยนู่นมองเห็นอยู่ อันนี้ไล่แบบอู้ยาว ยาวมากเลยนะคะนู่นนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อยู่บ้านยังเตี้ยค่ะ นู่นโรงเรียนอยู่ตรงนู้นนะคะไปผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาเด้อ อยู่บ้านนักเตี้ยเด้อจ้า หน้าก็จะดำจักหน่อยนึง <laughs> มันแต่สาวโพดแต่เว้นบ้านขึ้น อยู่กับสมรชาแนลค่ะ ปอเทือง งามเด้อพี่น้องปูนตะเว้นขึ้นแล้ว แสงอาทิตย์กำลังสอดส่องมาแล้ว โอ้ขึ้นสายเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นสายแห้ง โอ้ เดี๋ยวสิภาพบันนี้กสิบออ่ายายก็จะเห็นน้อยนะ เอฟ ซี จะให้ดูตะวัน แสงอาทิตย์กำลังมานะคะ เอฟ ซี เห็นบอเห็นแสงอาทิตย์บอเห็นแสงอาทิตย์ไหม เอฟ ซี นู่นนู่นนู่นแสงอาทิตย์มาแล้วกำลังขึ้นมาบนยอดไม้แล้วนะคะนู่นกำลังโผล่ขึ้นมานิดนึงโอ้สวย ตอนนี้กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วอ่างมางนี่คือไปเห็นตะเวนพี่น้อง อืม จะเอาแสงอาทิตย์หน่อยบ่เห็นซ้ำแสงอาทิตย์ส่องสางสายตา อยู่กับสมรชาแนลนะคะพี่น้อง หนาวเด้อคอยใส่ถุงมือเพราะว่ามันหนาวมือเย็น มันเลยไม่ค่อยสวยเนาะ รถกระแลตลอดเวลานะ เพราะว่าทางนี้มันไปสังขะ ไปสังขะได้ไปอุบลได้ไปศรีสะเกษได้ไปได้หลายทางนะบ้านยายอะ่ะ ไปศรีสะเกษได้ไปอุบลได้ไปได้หลายที่นะคะ เอฟ ซี มาข่อยเบิ่งพระจันทร์พระอาทิตย์ โอ้โห สวยมาก คุณมาห้องเห็ดหยังหลายแถะกับกาบกับกาบ มันคล้ายๆดอกสโหนแต่มันไม่ใช่ดอกสโหนนะ เอฟ ซี แต่มันคล้ายๆดอกสโหนสวยงามนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะถ่ายแบบไหนให้มันงามข่อยกับบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพระอาทิตย์ขึ้นแต่มันไม่เป็นลูกกลมๆนะคะ เอฟ ซี มันเป็นเมฆเมฆบังนะ เมฆบังพระอาทิตย์มันก็เลยไม่สวยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลเด้อพามาอาทิตย์เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นจนว่าบัก